สวัสดีครับวันนี้นะครับ ลุงโอได้รับเกียรติจาก พี่บีของเรานะครับผู้จัดการบริษัทลาพาร่า VMC ประเทศไทยจำกัดนะครับจะมาคุยเรื่องเหยื่อเจ้าตัวนี้นะครับ Shad Dancer มันมีดีอะไรนะครับวันนี้ต้องมาคุยกับผู้ที่ใช้จริงนะครับแล้วก็รู้จริงนะครับอยู่ข้างผมครับสวัสดีครับพี่บีครับ
สวัสดีครับพี่โอ
ครับสวัสดีครับเป็นยังไงครับเหยื่อตัวเจ้าตัวนี้โอ้โหตอนนี้ฮอตมากๆเลยนะที่ผมจะนำนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ก็เพิ่งดู REVIEW ของพี่โอไป
อ่าครับผม
ข้อมูลค่อนข้างครบเลยนะครับตัวนี้มีด้วยกัน2ขนาดนะครับก็มีที่นำเข้ามาจะเป็น4เซนกับ5เซนนะครับก็มีให้เลือกใช้
ครับผม อืมครับผม
รุ่นแรกที่ออกมาก่อนจะเป็นขนาด5เซนนะครับ
อืม
ก็คือความยาวของตัวเหยื่อเนี่ยจะ5เซนแล้วก็ตัวนี้เป็น4เซนนะครับ
ครับผม
ซึ่งการใช้งานก็ต่างกันนิดหน่อย
อืม
ลักษณะ action เหมือนกันหมดเพียงแต่ว่า5เซนก็จะดำลึกกว่า
อืม
ความที่ว่าตอนแรกๆเนี่ยทางมาเลเซียทางประเทศไทยนะครับคนที่เคยใช้เนี่ยไปใช้พวก หลักๆเลยคือเอาไว้ตกกระสูบ
อืม
เพราะเนื่องจากว่ากระสูบเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าอย่างสมัยก่อนที่เราใช้ตกแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมฮะ
ครับผม
เราใช้เหยื่อ Shad Rap เหยื่อ Shad Rap ก็จะมีคุณลักษณะคือจากธรรมชาติ action จะส่ายไม่เยอะ
อืม อืม
พอเป็นเหยื่อ Tail Dancer ก็จะดำลึกแล้วก็จะส่ายแรงนะฮะ
อืม อืม
body เหมือนกล้วยหอมหน่อยๆ
ใช่ครับ
กัดดีมากนะครับพอเป็นเนี่ยเขาก็เอามารวมกัน
อืม เอาข้อดีของสองตัวมารวมกัน
ใช่เพราะฉะนั้นดูลักษณะลิ้นจะเหมือน Shad Rap แต่ body จะเหมือน Tail Dancer
ใช่ครับอืม
คล้ายๆแล้วก็จะเวลาลงเนี่ยมันจะเป็นเหยื่อที่ action แรงพอสมควรเพราะฉะนั้นเวลาเรากรอนะครับเราเจอ
อืม
action มันก็จะผิดปกติแล้วก็รุนแรงปลากระสูบก็จะให้ความสนใจ
อื
มากกว่า
ม
คือหลักๆแล้วการตกปลากระสูบยกตัวอย่างนะพี่โออันนี้
ครับผม
จากประสบการณ์คือถ้าเราตกตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโดยปกติ
อืมใช้จริงเลย
ปลาจะลูกปลาจะหลบน้ำอยู่ก็คือจะอยู่ข้างๆกำแพง
ครับ
เราก็ใช้เหยื่อที่เป็น action ไม่แรงก็ตีเลาะกำแพงเอาก็ผลสำเร็จหนึ่งอย่างแต่ถ้าเราตีแล้วมันไม่
อืม
active ปลามันแบบ
มัน
รู้สึกไม่ล่าเพราะปลามันจะล่าความผิดปกติเบื้องต้นเราตีแบบเหยื่อ
อืม
Shad Rap ธรรมดาไปก่อนถ้าไม่กินปุ๊บเราก็ใช้เหยื่อพวกเนี้ย Shad Dance เนี่ย
กระตุ้นกันอีกทีนะ
ใช่มันก็จะส่ายแรงขึ้นมาปลามันเฮ้ยลูกปลาผิดปกติ
อืม
มันก็เข้ามาใส่
อืม
แต่ในขณะเดียวกันพอไปใช้กับเขื่อน
ครับ
โอ้โหเขื่อนนี่ผิดปกติไว้ก่อนเพราะน้ำมันใสอะพี่
ใช่ใช่ครับ
มันเห็นดิ้นดิ้นปุ๊บมันก็ใส่เลยนะครับเพราะว่าผมไปลองมาทั้ง5เซน
อืม
ทั้ง4เซนนะครับ
อืม
ก็ได้ผลค่อนข้างดีเลยโดยเฉพาะ4เซนเนี่ยหลังๆเนี่ยถ้าคนชอบตกปลาช่อน
เอาไปเล่นปลาช่อนได้ด้วย
ออกน้ำประมาณเมตรกว่าพี่
อืม
ถึงแม้อันนี้ครับที่เขาระบุไว้เนี่ยฮะถ้าดูเวลาดูระดับความลึกก็จะดูข้างบนนี้นะครับ
ครับ
อย่าง swim depth เนี่ย7ถึง10 ก็คือ7ถึง10 ฟุตนะครับแล้วก็พอไอ้ที่เขียนว่า
ใช่ครับอืม
PROF เนี่ยมันเป็นภาษา ฝรั่งเศสนะครับ มันก็เป็นหน่วยของเขาซึ่งมันก็คือ
อ๋อ
2.1 ถึง 3 เมตรนะครับ
ครับครับ
เราเข้าใจว่ามันต้องดำ 2.3 เมตร แต่ในความเป็นจริงนะครับ ถ้าเราตีเหยื่อไปแค่ข้ามคลองระยะประมาณสัก 10 เมตรเนี้ย
ครับ
มันดำไม่ถึง 2.1 เมตรหรอกครับ มันอาจจะดำแค่เมตรกว่าๆเราอาจจะใช้ยกคันช่วยมา
อืม ครับ อืม
สไตล์เหยื่อแข้งก็คือใกล้ๆหน้าดินเข้าไว้ใช่ไหมฮะ
ไซส์ดินมาเลยมันปลาไซส์หน้าดิน
โอ้โหนั่นนะครับปลาช่อนมันก็กัดกึบ
อื
อยู่เลยครับแล้วไซส์พอดีคำครับเนี่ยปลาช่อนตัวครึ่งโลก็กัดได้แล้วพี่เหยื่อ4
ม
เซน
ใช่ใช่แม่ลุงหูเห็นตอนนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะน้ำจืดอย่างเดียวไปตีชายฝั่งได้ด้วยนะตาม
คือ
ไอ้คลื่นกันน้ำอะไรพวกเนี้ย
มันมี brand ambassador ของผมที่อยู่ทางตราดเขาก็จะชอบใช้ตัวพวก
ครับ
Shad Dancer เนี่ยครับ
อืม
ซึ่งเป้าหมายของเขาคือกระพง
กระพง
เป้าหมายเขาคือปลาเก๋า
อ่าครับผม
เขาบอกว่ามันสั่นแรง
อ่า
มันสั่นแรงแล้วมันเขาเกาะช้าๆมันเคาะดินมาเรื่อยๆ
อืมก็คือเรารู้ว่าเหยื่อตัวนี้มันใช้ดีนะฮะเราเลยเหมามาเลยว่าง่ายๆก็มา <laughs> ขายเองนะฮะตัวนี้นะก็มีที่ร้านลุงโอนะครับ4
<laughs>
เซนนะครับตัวนี้ นะฮะ ถ้า5 เซนก็ที่ปากน้ำครับใช่ไหม
ครับปากน้ำมีของอยู่ครับ
ที่ปากน้ำนะปากน้ำมี5 เซนนะครับ
ร้านอื่นๆก็น่าจะมีของหลงเหลืออยู่นะครับ
ใช่ครับก็ตอน
เพราะว่าก็จะมีตามร้านตกปลาทั่วไป แต่ว่าถ้าขาดสีไหนพิเศษสต็อกจะมีเยอะ ถ้าเป็น4 เซนจะเป็นลุงโอแล้วก็เป็น5 เซนจะเป็นของปากน้ำสต็อกก็จะเยอะหน่อยครับ
ครับผม ก็ตอนนี้จริงๆพี่บีเข้ามาเนี่ยก็ใกล้หมดแล้วนะเพราะว่าลูกค้าหาอยู่เหยื่อตัวเล็กดำลึกนี่โอ้โหตัวเจ้าตัวนี้แนะนำเลยนะครับ
ครับ action มันยั่วยวนนะพี่มันสายถ้าคน
ใช่
ไม่ชอบตีนะครับ บางครั้งแบบเหนื่อยๆนะครับ เวลาถ้าเราไปตกตามเขื่อน เราสามารถใช้ trolling ได้ด้วยนะครับ
โอ้โหเห็นว่าเขียนอยู่เนี่ยครับว่าทอริงด้วย
ใช่ครับเพราะว่าฝรั่งเลยเนี่ยหลักๆเลยฝรั่งเป็นคนขี้เกียจไม่ชอบตีกับปลอมครับเขาจะ
อืม
ใช้ตกปลาด้วยการใช้ trolling
ก็คือเอาคันวางแล้วก็พายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับ แต่ว่าของเรามันเป็นเรือหางยาวอาจจะแบบหลีเบอร์เบาสุดเพราะผมไปตกได้ไอเดียเนี้ยจากทางไต่ทางแถวอีสาน
อืม อืม อ๋อเหรออืม
ใช่ครับไปลำแซะเสร็จพอน้ำมันแห้งๆหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ปลามันอยู่ลึก
อ๋อ อืม
เรา trolling ไหมเฮ้ย
อืม
นานมากแล้วที่ผมไม่เคย trolling เพราะแต่ก่อนเคยไปล่องแพเขื่อนศรีแล้วก็
อืม
trolling ใช่ไหมฮะก็ได้กลางน้ำแต่ตอนกระสูบเยอะ
อ่าฮะ อืม
เสร็จก็ไม่ได้ทำนานมากแล้ว พอมาเจอที่ลำแซะ ระหว่างวิ่งไปต้นน้ำอะครับปล่อยสายไปแล้วก็เอาตัวเนี้ย trolling
อื ม
ยกคันยกคันยกคันเลย
ไม่ต้องเหนื่อยด้วย
ไม่ต้องเหนื่อยครับ แล้วก็ถ้ามัน5 เซนลึกไปเราก็เอา4 เซนลงเพราะ4 เซนมันก็ดำตื้นกว่าไล่เอาใช่ครับ
<laughs> ไล่ระดับขึ้นมา
แล้วก็เหยื่อลาพาร่าจะเป็นเหยื่อที่ค่อนข้างจะเสถียรเพราะฉะนั้นนะถ้าวิ่งด้วยความเร็วที่แบบไม่เยอะเกินไปเนี่ยลิ้นพลาสติกของลาพาร่าเนี่ย
อืม
มันเอาอยู่กับน้ำไหล มันก็แรงดึงของเหยื่อครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
นะก็ฝากไปอีกตัวหนึ่งฮะเหยื่อตัวนี้นะครับ Shad Dancer 04นะครับ4 เซนนะครับ วันนี้ลุงโอกับพี่บีก็ขอบคุณนะครับกับทุกท่านที่ชมอยู่นะครับแล้วก็ วันนี้เราโอก็ต้องขอบคุณพี่บีด้วยนะครับยังัไงเรา
คร บยินดีครับ
ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ
ให้พวกเราด้วยนะคะ